สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์เก็บสะสมพระเครื่องสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับวันนี้ผมบุ บางอ้อครับเอา พระ สมเด็จพิมพ์ ผมเรียกว่าเป็นพิมพ์ขาโต๊ะแล้วกันนะครับก็ ผมไม่แน่ใจว่าท้ายที่สุดแล้วพิมพ์นี้จะเรียกพิมพ์อะไรนะครับแต่ว่าขออนุญาตเรียกเป็นพิมพ์แบบไม่เป็นทางการไปก่อนนะครับสำหรับพิมพ์ขาโต๊ะ นี่นะครับ พิมพ์ขาโต๊ะเนี่ยเป็นพิมพ์ที่มีหลายท่านสับสนเพราะว่า มีการสร้างออกไปหลายมีการสร้างล้อออกไปหลายวัดนะครับคำว่าสร้างล้อนี่คือหมายถึงว่าไม่ใช่ว่า ผมจะใช้คำว่าอะไรดีครับไม่ใช่ว่า พระเนี่ย สร้างเอาพิมพ์เดียวกันไปสร้างหลายวัดนะครับแต่หมายถึงว่าวัดอื่นเอาไปล้อพิมพ์ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยจะสับสนกันค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ผมก็เลยว่างั้นเอาพระองค์นี้มาเป็น ลงมาในคลิปของเราบ้างดีกว่านะครับเพื่อจะได้ ป้องกันความสับสนอะไรอย่างเงี้ยนะครับกัน สำหรับพระ พิมพ์ขาโต๊ะเนี่ยครับของหลวงปู่นาควัดระฆังองค์นี้เนี่ยนะครับ ผมเท่าที่ดูเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพอเดากันไหมครับว่าเป็นพระที่สร้างปีอะไรเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูหน่อยนะ จริงๆผมเชื่อว่าผม ก็ทำคลิปมาเป็นแบบ นานมากๆแล้วนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านที่ดูเนี่ยก็คงจะ เริ่มดูเป็นแล้วแหละว่าเอ๊ะพระลักษณะนี้เนี่ยเป็นพระที่สร้างปีอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ ให้ดูรอบตัวเลยนะครับ สำหรับใครที่มีพิมพ์นี้แล้วเกิดความสงสัยก็ลองหยิบมาดูได้นะครับเพราะว่า พระพิมพ์นี้เนี่ยค่อนข้างจะ งงและสับสนกัน ที่ออกวัดอื่นด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูตามกันไปได้เลยครับหยิบพระมาแล้วส่องตามกันได้เลยเนาะ สำหรับอันนี้เนี่ยผมขออนุญาตเฉลยนะครับก็เป็นพิมพ์ปี น่าจะเป็นปีประมาณ2495จนถึง2499นะครับถามว่าทำไมผมถึง คาดเดาว่าเป็นพระที่สร้างในช่วงยุคปีนั้นนะครับ หนึ่งก็คือ ที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งครับคือดูง่ายๆก็คือพวกคราบ แว็กซ์พวกนี้นะครับ ที่ผมเรียกว่าแว็กซ์ทำไมถึงเรียกแว็กซ์เพราะว่า บางท่านก็บอกว่าเป็นขี้ผึ้งสีผึ้ง บางท่านก็บอกว่าเป็นเทียนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า อันนี้ก็ สุดแล้วแต่ผมก็เลยใช้คำว่าแว็กซ์เพราะว่าแว็กซ์คือสารละลายไขมันนะครับซึ่ง จะเป็นสีผึ้งก็ดีขี้ผึ้งก็ดีเทียนก็ดีทั้งหมดก็คือเป็นสารละลายของไขมันอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้ลองมาดูกันครับ ภาพแว็กซ์ที่ว่าเนี่ยก็จะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยก็จะเป็นสีนี้แหละ นะครับ แล้วก็ บางส่วนเนี่ยครับก็จะอมลงไปในเนื้อผิวนะครับทำให้ เนื้อพระเนี่ยเข้มจัดเนี่ยครับแล้วตรงที่ถูกใช้เนี่ยครับ นี่คือเสน่ห์ของพระวัดระฆังเลยนะเดี๋ยวก่อนนะเนี่ยเห็นป่ะครับ ตรงซุ้มผ่าหวายเนี่ยนะครับ เป็นมันๆขาวๆใสๆอย่างเงี้ยครับพอพระโดนจับมากๆโดนใช้มากๆก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเสน่ห์ของวัดระฆังนะคือ ใครเล่นสายวัดระฆังจะรู้ว่าถ้าเจอลักษณะนี้คือซีดเลยนะครับ เดี๋ยวผมซูมออกหน่อยดีกว่า ซูมเยอะๆแล้วดูมึนหัวนะครับ นี่ นะครับขาวๆมันๆอย่างเงี้ยครับโอ้โหนี่คือซีดจริงๆนะครับ แล้วก็คราบแว็กซ์เนี่ยครับตามซอกต่างๆนะครับซอกของมุมเนี่ยนะครับ ก็จะมีคราบพวกนี้อยู่นะครับ คราบพวกนี้เป็นพระที่ทำให้ดูง่ายนะครับใคร เห็นคราบดำๆพวกนี้อย่าไป ขูดทิ้งไปอะไรนะครับ จะเป็นพระดูยากแล้วมูลค่าก็จะตกทันทีครับ เนี่ยครับเนื้อจะตรงที่นูนก็โดนจับสัมผัสบ่อยก็จะใสๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จุดที่2ที่เป็นจุดสังเกตกันนะครับก็คือข้างตัดนะครับ นี่ครับ ตัด2ชั้นอย่างนี้ก็เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ข้างบนจะเป็นบล็อกพิมพ์นะครับและข้างล่างก็จะเป็นตัด นะครับ ถามว่าต้องมีรอบตัวเลยไหมก็ไม่จำเป็นนะครับแล้วแต่องค์นะครับนี่ด้านหลังเนี่ยเนื้อองค์นี้เนื้อจัดจัดมากๆนะให้ดูนะ สำหรับอันที่3ที่จะพูดถึงก็คือก็จะเห็นเม็ด มวลสารนะครับถ้าหากลงกล้องส่องนะครับโอ้ยากยากยาก เดี๋ยวก่อน ซูม ห่างมานิดนึง ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเลยไม่ค่อย เก๊ๆกลางๆนิดหน่อยนะครับนี่ครับจะเห็นเม็ดขาวๆอยู่เห็นไหมครับ เม็ดขาวๆที่ชื่อว่ามวลสารเก่าของวัดระฆังนะครับแล้วก็จะมีจุดดำๆกระจายกระจายอยู่บางคนบอกว่าเป็น มวลสารเก่าของผงกุปิลันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ก็ เป็นข้อสันนิษฐานนะครับแล้วก็ จะมีสารน้ำตาลแดงๆนะครับมี คราบ แว็กซ์อยู่นะครับนี่ครับก้อนขาวๆก็จะกระจัดกระจายมีเม็ดมวลสารเก่าขึ้นอยู่นะครับตรงนี้เนื้อถือว่าจัดมากนะครับ ให้ดูด้านหน้าอีกทีนะครับ เนื้อจัดจริงๆนะครับ สำหรับองค์นี้ก็ พิมพ์นี้นะครับบางท่านก็จะ ดูจุดสังเกตที่เส้น บริเวณนี้นะครับแต่ก็ ไม่ใช่จุดที่จะเป็นจุดชี้ขาดนะครับว่าจะเป็นของหลวงปู่นาคจริงๆให้ดูธรรมชาติผิวแล้วก็เนื้อเป็นหลักจะดีกว่านะครับ แล้วก็องค์นี้มีพิเศษหน่อยตรงที่มีรอยเจิมเนี่ยครับ เจิมแป้งขาวของหลวงปู่นาคนะครับเป็น signature ของท่านนะครับถ้าหากว่า องค์ที่มีเจิมก็จะมีมูลค่า สูงกว่าปกตินะครับ นี่ครับแป้งเจิม ทั้งสองข้างนะครับ นี่ คือถ้ามีแป้งลักษณะนี้นี่ ถือว่า เป็นองค์ที่พิเศษนะครับเข้าใจว่าจริงๆรอยแป้งก็คงจะเลอะที่องค์พระด้วยแต่ว่าองค์นี้เนี่ย มีโดน สัมผัสค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ ตรงขาวตรงส่วนนี้น่าจะหายไปอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับตรงนี้ถือว่าเนื้อจัดแล้วก็เป็นพระ ที่ดูง่ายมากๆนะครับสำหรับ พิมพ์ขาโต๊ะของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไม่อยากให้มันยาวไปแล้วก็ถ้าใครอยากดูรายละเอียด มากขึ้นว่าพระหลวงปู่นาควัดระฆังดูยังไงนะครับผมมีคลิปเก่าๆลองย้อนกลับไปดูได้นะครับว่า วิธีการดูข้างตัดธรรมชาติเนื้อองค์พระอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ผมบุ บางอ้อขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ